วันนี้เราพาทุกคนมาชมมินิมาร์ทใหม่ค่ะ น้องเต่า น่ารักมาก ของกินเยอะแยะมากมาย <laughs> เหมือนอยู่ในญี่ปุ่นเลย ดูสิคะ ทั้งแซนด์วิช ทั้งนม ทั้งน้ำ โอ้ วันนี้น่ากินมาก โอ้ นั่นขนมปังเจ้าดังแสนอร่อยก็มานะ ในมินิมาร์ทนี้มีของครบเลย อืม อาหารญี่ปุ่น ฉัน love พามาชมกันพอหอมปากหอมคอ ใครสนใจแบบไหนชอบอะไร ไปหาตามกันเอานะจ๊ะ